ต้อยหมวกแดงกับบทบาทใหม่บริหารค่ายเพลงและศิลปินเบอร์แรกของค่ายในนาม Sky Park Music โลดแล่นอยู่ในวงการเพลงลูกทุ่งสะสมประสบการณ์สร้างชื่อเสียงมานานเลยค่ะสำหรับต้อยหมวกแดงหรือสุรชัยไกลวาปีล่าสุดเจ้าตัวเลือกตัดสินใจโบกมือลาค่ายใหญ่ฝั่งลาดพร้าวผันตัวเองขึ้นรั้งตำแหน่งผู้บริหารค่ายเพลงน้องใหม่นามว่า Sky Park Music ร่วมกับคุณคุณานนท์บุญหลงโดยวางตัวเองเป็นศิลปินเบอร์แรกส่งเพลงสั้นเสมอหูออกมาประเดิมเปิดค่ายใหม่ให้กับแฟนเพลงได้ทำความรู้จักThai Thai news วันนี้ก็ไม่รอช้าที่จะดึงตัวพี่ต้อยมาสัมภาษณ์ว่าทำไมถึงผันตัวเองด้วยการเปิดค่ายเพลงแถมยังบริหารเองร้องเองอีกด้วยไปฟังกันเลยค่ะ
สำหรับการที่ออกมาทำค่ายเองเนี่ย ผมก็มีวัตถุประสงค์อยู่ในใจอยู่แล้วว่าประมาณที่ว่าเรา อยากจะมีแบรนด์ของตัวเองนะครับคือใช้ ตัวเราเองเนี่ยเป็นใบเบิกทางนะครับเพื่อ จะให้เกิด ชื่อค่าย Sky Park Music ซึ่งบริหารด้วย โดยต้อยหมวกแดงนะครับและก็จะมี การรับ น้องๆเพื่อนๆนักแต่งเพลงหรือครูเพลง ที่มีความอยากจะเป็นนักร้องบ้างอยากจะอยู่แถวหน้าบ้างอะไรเงี้ย ผมก็จะเปิดกว้างให้กับ กลุ่มคนที่มีความสามารถในกลุ่มแบบนี้ ง่ายๆให้เข้าถึงง่ายๆนะฮะผมเป็นทั้งผู้บริหารและเป็นนักร้องด้วยนะฮะมันก็จะมองตัวเองว่า หน้าที่หนึ่งที่ต้องร้องเพลงตามงานต่างๆแล้วก็อีกหน้าที่หนึ่งก็คือการที่ต้องเข้ามา ดูแลงานมาตรวจสอบงาน ในบางเรื่อง ในกรณีบางกรณีอะไรงานเนี่ยแต่ว่าทุกๆศิลปินเนี่ยที่จะออกสู่สายตาแฟนเพลงเนี่ยเราก็จะมีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมด แต่ว่าเราก็จะมีทีมงาน ที่คอยสกรีน เรื่องๆไปเป็นเรื่องๆไปอย่าง MV อย่าง เสื้อผ้าหน้าผมอย่าง อะไรพวกเนี้ยคอนเซ็ปต์ต่างๆพวกแตกแยกไปก็จะมีคนช่วยดูผมก็จะดูเรื่องของเพลง เรื่องของลีลาการทำเพลง
ปัจจุบันค่ายเพลงใหญ่แรงโปรโมทค่อนข้างสูงค่ายเล็กก็เยอะไม่รู้ว่าพี่ต้อยของเรามีทีเด็ดอะไรไว้สู้เพื่อเพิ่มกลยุทธ์ให้กับ Sky Park Music ส่วนอัลบั้มแรกกับเพลงใหม่เป็นยังไงกันบ้างมีส่วนร่วมในการแต่งหรือเปล่าและมีความพิเศษยังไงไปฟังกันเลยค่ะ
ครับก็มีส่วนร่วมในการแต่งเพลงนะฮะบางเพลงนี่ผมไม่ได้เขียนเองก็จะมีครูเพลงเขียนมาผมก็จะมาสกรีน บางประโยคผมก็จะเปลี่ยน แล้วก็แก้ไข นะครับแล้วแต่ผมก็จะให้เครดิตครูเพลงไปนะฮะ และการเรียบเรียงเพลงผมก็จะมีส่วนเข้าไปดูแลด้วยนะครับแก้ไขเปลี่ยนแปลงด้วยแล้วก็บางเพลงก็แต่งเองความพิเศษในอัลบั้มนี้ก็คือหลากหลาย ความสนุกสนานนะฮะและเพลงนี้ก็จะให้อะไรกับ คนฟังเพลงด้วยนะครับ อย่างเพลงสืบสานธรรมนี่เราก็จะบอกว่า เราคนไทยด้วยกันนะอยู่ภาคไหนแล้วก็รักกัน บางทีเราก็เข้าวัดฟังธรรมบ้างก็ได้นะก่อนที่จะไปดูหนังฟังเพลงก่อนที่อะไรเนี่ยไปทำบุญอะไรจิตใจเราจะได้เบิกบานอะไรประมาณนี้ ผมก็ขอฝากค่ายเนี้ยให้อยู่ในอ้อมอกอ้อมใจของแฟนเพลงด้วยนะฮะซึ่งเป็นค่ายน้องใหม่ซึ่งพร้อมที่จะรองรับ นักร้องใหม่ๆและก็ผู้มีความสามารถทุกๆท่านนะฮะ
สำหรับน้องๆ คนไหนที่มีความสามารถสนใจอยากร่วมงานกับ Sky Park Music พี่ต้อยฝากมาบอกว่าตอนนี้ยังเปิดรับสมัครอยู่ สามารถส่งผลงานหรือเข้ามาคุยกันได้ หรือติดต่อได้ที่เบอร์ 0816872542 ได้เลยจ้า
สาวบ้านใดขี่มอไซค์สันสีสาวหนึ่งนั่งย่องยีสามสาวนั่งมีซ่อนท้ายคำแรงมาออกงานละกันสื่อสปาย ท่อรถดาดขาลายเมาสปายละเต้นดาเต้นดัง คำแรงมาออกงานละกันสื่อสปายมักเพลงชอบแรปไปลายเมาสปายละเต้นดาเต้นดังเมาสปายละเต้นดาเต้นดัง